โลกเนี้ยเราก็โดนกันด้วยถามว่าของมันแพงก็ต้องแพงกันไปหมดอ่ะ
อะไรเปียกๆเย็นๆนะเมื่อกี้
เข้ามา เร็วเจ้าทั้งหลาย จัดของขวัญมาแล้วถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะสำหรับตอนนี้นะอย่างที่บอกอ่ะ นะอย่างที่บอกอะว่า
งา
ถ้าข้าวของมันแพงใช่ป่ะอย่างน้อยพลังงานตอนนี้พวกแก๊สแล้วมันก็จะขึ้นไง นะ
แก๊สขึ้นเหรอ
มีโอกาสขึ้น
ทองอ่ะ
ทองขึ้นมาแล้วไงสี่หมื่นสี่พันไง
สี่หมื่น
สี่หมื่นสี่พัน
บาทเดียวเนี่ยนะ
เออก็สี่หมื่นขึ้นมาได้พักใหญ่แล้ว
โอ้โห
สี่หมื่นสี่พันแล้วแล้วค่าค่าเงินค่าเงินในนี่ค่าเงินเยนตกตกแหลกลานเนี่ยตอนนี้
โอ้ไม่ค่อยคิดถึงทองในเรื่องอะไรสักเท่าไหร่แต่คิดถึงเวลาแบบ เขามีการแต่งงานมั่นหมายทองคำกันอะแบบเอาทองไปมั่นสาวอะไรเงี้ย
อืม
โอ้ถ้าสมัยนี้ก็ โอ้โห อ่านเลยดิ
อ่าเลยสี่หมื่นสี่พันเห็นเห็นดูเมื่อล่าสุดนะ
เรียกมากไม่ได้แล้วนะ